ปลดล็อกศักยภาพของธุรกิจคุณด้วย Personalization ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมใด หากคุณต้องการสร้างความผูกพันที่แท้จริงกับลูกค้าการนำเสนอสินค้าและบริการแบบเฉพาะบุคคลคือคำตอบ เราได้จัดทำแผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์สำหรับสตาร์ทอัพที่มีโมเดลธุรกิจ ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์ส่วนบุคคล Personalization เพื่อให้คุณเริ่มต้นได้อย่างมีทิศทางและมั่นคง ไฮไลท์สำคัญที่คุณจะได้รับจากแผนธุรกิจนี้ เจาะลึกกลยุทธ์ Personalization เรียนรู้เทคนิคการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเพื่อนำไปสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร การออกแบบโมเดลธุรกิจ ทำความเข้าใจโครงสร้างธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล Data-Driven และสร้างคุณค่าที่เหนือกว่าคู่แข่ง การนำเสนอแบบเฉพาะบุคคล ตัวอย่างการใช้ Personalization ทั้งในด้านการตลาด การขาย และการบริการลูกค้า การวิเคราะห์ทางการเงิน แผนการเงิน ห้า ปีที่ครอบคลุมถึงการลงทุน ด้านเทคโนโลยี และบุคลากร ที่จำเป็นสำหรับโมเดลธุรกิจนี้ ดาวน์โหลดฟรี เพื่อเป็นพิมพ์เขียวในการสร้างธุรกิจที่เข้าใจและเข้าถึงลูกค้าได้ตรงจุด